การที่ได้ไปเที่ยวจังหวัดน่านรอบนี้นะครับบอกได้เลยว่าคุ้มค่ามากๆที่ครั้งหนึ่งนะครับเราได้มีโอกาสไปวัดสวยๆอย่างวัดบ่อแก้วแล้วก็ได้มีโอกาสไปสัมผัสกับบรรยากาศธรรมชาติแบบสุดๆที่อำเภอปัวนั่งจิบชาสบายๆณร้านกาแฟที่หลายๆคนพูดถึงกันและการได้พักรีสอร์ทเล็กๆที่ดูสงบท่ามกลางขุนเขาและนาข้าวเขียวขจีแบบนี้ครับที่สำคัญนะครับระหว่างเดินทางเนี่ยวิวโคตรสวยดูดิ จังหวัดน่านเนี่ยเป็นอะไรที่สวยสุดๆแต่สิ่งที่ทำให้ทริปนี้นะครับน่าจดจำที่สุดกลับไม่ใช่ทั้งหมดที่ผมเล่ามาครับแต่มันเป็นการเดินทางในช่วงต้นครับเดี๋ยวย้อนกลับไปนิดนึงครับ นี่แหละครับตรงนี้เลยเห็นวิวสวยๆแบบนี้แต่มันเป็นจุดพีคสุดที่ทำให้เราต้องจำไปตลอดกาลนั่นก็เพราะว่าเราหลงทางครับผม <laughs> แล้วภาพที่เห็นว่าสวยๆแบบนี้นะครับก็ไม่ได้ทำให้เราตื่นเต้นอีกต่อไปครับเพราะว่ามันได้เปลี่ยนจากความตื่นเต้นกลายมาเป็นความตื่นกลัวนั่นเองครับภาพก็ไม่ได้เก็บครับฝนก็จะตกน้ำมันก็จะหมดอีกโอ้ยบอกเลยว่ามันพีคมากๆแต่จะบอกว่าหลงทางซะทีเดียวก็ไม่ได้นะครับเพราะว่า GPS เนี่ยมันก็ไปถูกทางแหละแต่มันเป็นเส้นทางที่ควรหลีกเลี่ยงเท่านั้นเองครับคราวหน้าก็จำไว้นะครับว่าเราควรศึกษาเส้นทางให้ดีกว่านี้ครับแต่ก็ช่างนะครับสุดท้ายเราก็ตะเกียกตะกายพาตัวเองออกมาจากตรงนั้นจนได้และเมื่อถึงปลายทางมันก็คุ้มค่าสุดๆเพราะที่แรกที่เราจะพาไปวันนี้ก็คือวัดบ่อแก้วครับวัดนี้นะครับอยู่ที่ตำบลบ่อแก้วอำเภอนาหมื่นจังหวัดน่านจากที่ดูในรีวิวก่อนที่จะมาเนี่ยว่าสวยแล้วนะพอมาดูของจริงสวยกว่าเยอะมากๆภายในวัดนะครับมีพระธาตุบ่อแก้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของอำเภอนาหมื่นทั้งภายในและก็ภายนอกของพระอุโบสถแห่งนี้นะครับเป็นสีขาวทั้งหมดเลยสลับกับกระจกสีต่างๆที่ประดับประดาสวยงามสุดๆและเมื่อมองไปทางด้านหลังก็จะเห็นวิวแบบนี้เลยครับโอ้โหสุดยอดสุดๆจากนั้นเราก็ออกเดินทางกันต่อนะครับเพื่อเข้าที่พักก่อนที่จะไปชมวิวสวยๆที่ดอยสกาดเราพักกันที่หินผาโฮมสเตย์ครับเป็นโฮมสเตย์เล็กๆวิวเลิศๆราคาไม่แพงแค่คืนละ700กว่าบาทต่อ1หลังแต่ราคานี้นะครับน่าจะเป็นราคาพิเศษในช่วงนี้เท่านั้นนะครับถ้าใครอยากจะไปพักก็ต้องลองสอบถามราคาไปอีกทีนะตอนเช้านะครับเราก็ออกเดินทางต่อไปที่ดอยสกาดกันไปที่นี่นะครับสกาดคอฟฟี่ครับ
บอกเลยนะคะว่าทริปนี้คุ้มมาก คุ้มนี่คือคุ้มบรรยากาศ อิ่มบรรยากาศมาก
ผมว่าการที่ทุกคนเลือกมาที่ดอยสกาดแห่งนี้นะครับก็คงเป็นเพราะหลงเสน่ห์ของธรรมชาติที่นี่แหละก็มันสวยจริงๆนี่นาแค่ได้มานั่งตากลมเย็นๆแบบนี้ความเหน็ดเหนื่อยก็หายไปจนหมดสิ้นเลยล่ะครับนี่คงเป็นทริปที่อยู่ในความทรงจำของเราไปอีกนานครับที่สำคัญมันทำให้เรารู้ว่าทางลัดไม่ใช่หนทางที่ควรเลือกเสมอไป หากดูมาถึงตรงนี้แล้วนะครับก็ฝากทุกคนช่วยแชร์กันหน่อยนะครับแล้วพบกันใหม่ทริปหน้าสวัสดีครับ